มันตีผึ้งที่เจอไว้ฮะ ไม่ให้ลม ลมพัดครับ พัดไปไม่ถึงที่ อืมรังเป็นไง สวยครับสวย ตั้งกล้องอาจจะหายากนิดนึงนะครับ โอ้ยไข่สวยมากครับดูครับ สักครู่ครับ โอ้ยจะถ่ายยังไงครับพี่ หาที่เหน็บกล้องมาได้เลยครับ สักครู่ครับ มุมกล้องจากไกลนึงครับเดี๋ยวหาที่ถ่ายไปได้ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยลงครับลง เจอกันข้างนอกครับ นี่หลังนี่ขาวจั่วเลยครับ น้ำหวานแทบบะหมี่แล้ว น้อยเดียว น้ำหวานตัดครับ งาม นะครับหลังต่อไป เจอผึ้งครับ ขี่มา รถผ่านมาแล้วเห็นนะครับดำๆเข้ามาดูไม่ใช่ครับข้างบนนะครับ แต่รังน่าจะเกนะครับ เดี๋ยวไปรุ่นหัวน้ำครับว่าจะมีหรือเปล่าครับ สักครู่ครับเดี๋ยวขึ้นก่อน ขึ้นมาแล้วครับ ทรงมันเหมือนผึ้งเกแต่ไม่ใช่นะฮะ ดูฮะ อ่ะ ผมโยกให้ดูฮะ นะ หมุนติ้วๆเลยฮะรังมัน โอ้ผึ้งไหม้ครับ แต่มันเกาะยาวเฉยๆฮะ โอ้ยเกาะแปลกว่ะ <laughs> โอ้เพิ่งเคยเห็นนะครับเพิ่งเกาะแปลกๆนะ โอ้โหโยกให้ดูฮะ นะแล้ว แล้วสั่นยุนยันยุนยันครับโอ้โห ขึ้นมาได้ครึ่งต้นแล้วครับเหนื่อยฟรีครับ ผมว่ามันจะอยู่หรือเปล่าครับทางนี้ ถ้าทิ้งไว้ เพราะว่า เนี่ยข้างทางครับ อ๋อ เอาได้ก็เอาครับถ้าคนอื่นมาเจอคนอื่นได้ก็แล้วไปครับ อีกสิบสิบห้าวันมาดูครับถ้ายังอยู่ก็เอาครับ นะครับลง มาเอารังที่เห็นไว้ครับ รังแรกก็รังน้อยครับรังที่สองนี่ก็ รังใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ หาดูไม้ก็เจอแต่รังไม้เหมือนเดิมครับหนึ่งรังครับเมื่อกี้ อยู่โล่งๆครับบอกว่าจะอยู่หรือเปล่าเขากำลังมาเกาะนะครับ นะครับ ขึ้นนะครับ นี่ครับ ตีผึ้งลุยหนามมาแล้วครับ ดูครับนี่ หนามล้วนๆเลยครับ โอ้โห สุดๆครับรังนี้ หัวผึ้งนี่ชักใจเตรียมพร้อมแล้ว แต่ผมยังไม่ได้จุดครบนะ พักเหนื่อยก็ครับ ต้องทางน้ำเข้าไปเห็น สักแป๊บนึงครับเนี่ย เดี๋ยวขอทางน้ำสักครู่ครับ นี่ครับดูจากทรงนึกว่าอ่อนครับ ที่ไหนได้ ใส่รอบสองแล้ว แต่ใครก็ยังสวยอยู่ฮะ ขอตั้งกล้องสักครู่ครับ โอ้ยหัวน้ำนิดเดียว ไม่เยอะครับหัวน้ำ อืม เสร็จต้องเอาหัวน้ำออกก่อนครับ ไม่งั้นใส่ยาก ใคร อุ้ย อืม มือผมไม่เต็มไปด้วยน้ำหมดนะ เดี๋ยวมัดมัดหย่อนลงไว้ฮะ ลงทางเดิมให้ได้ครับน้ำเยอะ เอ้ยเนี่ย อุ้ย ร่วง อือหือ ติดมือครับ <laughs> มือไข่เป็นยังไงนะครับ อุ้ย ฮะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับ <laughs> ร่วงครับโอ้ยไข่ ยับไปนิดนึงครับนี่ เสียดาย แต่ก็ยังมันลงสูงครับ ลงต่ำๆมา ลงประมาณแค่ประมาณมาถึงเมตรนะครับนี่ แต่มันก็ ร่วงครับพอดีเชือกมันหลุดมือมันเกี่ยวกับหนามนะฮะ โอ้โห กลับไป ต้องไปถอนหนามออก โอ้โหหลายจุดอยู่แล้วครับนี่ เต็มมือเลย น้ำหวานนิดเดียวประมาณช้อนหนึ่งครับนี่ น้อยเดียว อันนี้ก็ได้ แค่สองลังครับตามเอาที่เจอไว้ครับ นี่ ลังข้างในอ่ะ ลังที่สอง หัวน้ำไม่ได้เลยวันนี้ นี่ถุงขยะครับกินแล้วเก็บกลับบ้านครับ เย็นแล้วครับ คงจะได้พอแค่นี้นะครับวันนี้ ตามตัวยากครับช่วงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องคนมันหุมนะฮะ ขอบคุณครับ ก็พอได้ครับประมาณโลโลหน่อยๆฮะสองลัง ลังนี้นึกว่าหันทีแรกมันเกาะมันเกาะนอนนะครับ เนื้อมันจะอ่อนนะครับเพราะมันมันอ้วนๆแล้ว เลยทิ้งไว้ประมาณสี่ห้าวันเนี่ย แล้วก็มาดูฮะ ที่ไหนได้ครับไซส์รอบสองครับทรงมันหลอกตาครับ มันก็กิ่งนอนครับเพิ่งทรงหลอกตาครับ เห็นรังใหญ่กันอยู่ครับข้างในนะ รังเก๋ๆนะฮะ ไม่ได้เอานะฮะ ไปครับ